เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สี่สิบเอ็ด หน้า สองร้อยสี่สิบหก ถึง สองร้อยห้าสิบแปด เรื่องพระสุธรรมเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระสุธรรมเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อสันตัง ภาวมิตเฉยยะ เป็นต้นจิตตคฤหบดีถวายสวนเป็นสังฆาราม ก็เทศนาตั้งขึ้นแล้วในมัชฌิกาสันทนคร จบแล้วในกรุงสาวัตถี ความพิสดารว่าจิตตคฤหบดีในมัชฌิกาสันทนคร เห็นพระมหานามเถระภายในพวกภิกษุปัญจวัคคีย์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ เลื่อมใสในอิริยาบถของพระเถระแล้วจึงรับบาตรนิมนต์ให้เข้าไปสู่เรือนให้ฉันแล้วในการเสร็จภัตกิจสดับธรรมกถาบรรลุโสดาปัตติผลแล้วเป็นผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหวใคร่เพื่อจะทำอุทยานของตนอันชื่อว่าอัมพาตกวันให้เป็นสังฆารามจึงหลั่งน้ำลงไปในมือของพระเถระมอบถวายแล้วในขณะนั้นมหาปฐพีทำน้ำที่สุดก็หวั่นไหวด้วยบอกเหตุว่าพระพุทธศาสนาตั้งมั่นแล้วมหาเศรษฐีให้สร้างวิหารใหญ่ในอุทยานได้เป็นผู้มีประตูเปิดไว้เพื่อพวกภิกษุผู้มาจากทิศทั้งปวงแล้วพระสุธรรมเถระได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในมัชฌิกาสันคฤหบดีบรรลุอนาคามิผลโดยสมัยอื่นพระอัครสาวกทั้งสองสดับกถาพันนาคุณของจิตตคฤหบดีแล้วใครจะทำความสงเคราะห์แก่คฤหบดีนั้นจึงได้ไปสู่มัชฌิกาสันทนครจิตตคฤหบดีทราบการมาของพระอัครสาวกทั้งสองนั้นจึงไปต้อนรับสิ้นทางประมาณกึ่งโยชน์พาพระอัครสาวกทั้งสองนั้นมาแล้วนิมนต์ให้เข้าไปสู่วิหารของตนทำอาคันตุกะวัดแล้วอ้อนวอนพระธรรมเสนาบดีว่าท่านผู้เจริญกระผมปรารถนาฟังธรรมกถาสักหน่อยครั้งนั้นพระเถระกล่าวกับเขาว่าอุบาสกอาตมะทั้งหลายเหน็ดเหนื่อยแล้วโดยทางไกลอนึ่งท่านจงฟังเพียงนิดหน่อยเถิดดังนี้แล้วก็กล่าวธรรมกถาแก่เขาคฤหบดีฟังธรรมกถาของพระเถระอยู่แลบรรลุอนาคามิผลแล้วเขาไหว้พระอัครสาวกทั้งสองแล้วนิมนต์ว่าท่านผู้เจริญพรุ่งนี้ขอท่านทั้งสองกับภิกษุพันรูปรับภิกษาที่เรือนกระผมแล้วนิมนต์พระสุธรรมเถระเจ้าอาวาสภายหลังว่าท่านขอรับพรุ่งนี้แม้ท่านก็พึงมากับพระเถระทั้งหลายพระสุธรรมเถระด่าคฤหบดีพระสุธรรมเถระนั้นโกรธว่าอุบาสกนี้นิมนต์เราภายหลังจึงห้ามเสียแม้อันคฤหบดีอ้อนวอนอยู่บ่อยๆก็ห้ามแล้วนั่นแล อุบาสกกล่าวว่าท่านจักปรากฏขอรับแล้วหลีกไปในวันรุ่งขึ้นจัดแจงทานใหญ่ไว้ในที่อยู่ของตนในเวลาใกล้รุ่งแลแม้พระสุธรรมเถระคิดว่าคฤหบดีจัดแจงสักการะเช่นไรหนอแลเพื่อพระอัครสาวกทั้งสองพรุ่งนี้เราจักไปดูแล้วได้ถือบาตรและจีวรไปสู่เรือนของคฤหบดีนั้นแต่เช้าตรู่พระสุธรรมเถระนั้นแม้อันคฤหบดีกล่าวว่านิมนต์นั่งเถิดขอรับก็กล่าวว่าเราไม่นั่งจักเที่ยวบิณฑบาตแล้วตรวจดูสักการะอันคฤหบดีเตรียมไว้เพื่อพระอัครสาวกทั้งสองใคร่จะเสียดสีคฤหบดีโดยชาติจึงกล่าวว่าคฤหบดีสักการะของท่านล้นเหลือก็แต่ในสักการะนี้ไม่มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคฤหบดีกล่าวว่าอะไรขอรับพระเถระตอบว่าขนมแดกงาคฤหบดีถูกคฤหบดีรุกรานด้วยวาจาอุปมาด้วยกาโกรธแล้วกล่าวว่าคฤหบดีนั่นอาวาสของท่านเราจักหลีกไป แม้อันคฤหบดีห้ามถึงสามครั้งก็หลีกไปสู่สำนักพระศาสดากราบทูลคำที่จิตตะคฤหบดีและตนกล่าวแล้วพระสุธรรมเถระถูกสงฆ์ลงปฏิสารณียกรรมพระศาสดาตรัสว่าอุบาสกเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส อันเธอด่าด้วยคำเลวดังนี้แล้วทรงปรับโทษแก่พระสุธรรมเถระนั้นนั่นแลแล้วรับสั่งให้สงฆ์ลงปฏิสารณียกรรมหมายถึงกรรมอันให้ระลึกถึงความผิดแล้วส่งไปว่าเธอจงไปให้จิตตะคฤหบดีอดโทษเสียพระเถระไปในที่นั้นแล้วแม้กล่าวว่าคฤหบดีนั่นโทษของอาตมะเท่านั้นท่านจงอดโทษแก่อาตมะเถิดอันคฤหบดีนั้นห้ามว่าผมไม่อดโทษเป็นผู้เก้อไม่อาจให้คฤหบดีนั้นอดโทษได้จึงกลับมาสู่สำนักพระศาสดาอีกเทียวพระศาสดาแม้ทรงทราบว่าอุบาสกจักไม่อดโทษแก่พระสุธรรมะนั้นทรงดำริว่าภิกษุนี้กระด้างเพราะมานะจงไปสู่ทางสามโยชน์แล้วกลับมาจึงไม่ทรงบอกอุบายให้อดโทษเลยทรงส่งไปแล้วสมณะไม่ควรทำมานะและริษยาครั้นในการที่พระสุธรรมเถระนั้นกลับมาพระศาสดาประทานภิกษุผู้อนุทูตแก่เธอผู้นำมานะออกแล้วตรัสว่าเธอจงไปไปกับภิกษุนี้จงให้อุบาสกอดโทษดังนี้แล้วตรัสว่าธรรมดาสมณะไม่ควรทำมานะหรือริษยาว่าวิหารของเราที่อยู่ของเราอุบาสกของเราอุบาสิกาของเราเพราะเมื่อสมณะทำอย่างนั้นเหล่ากิเลสมีริษยาและมานะเป็นต้นย่อมเจริญเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า อสันตังภาวะมิเฉยยะปุเรขารัญจะภิกขุสุอาวาเสสุจะอิสริยังปูชาปรกุเลสุจะมะเมวะกตะมันยันตุขิหีปัปพชิตาอุโภมะเมวะอติวสาอสุกิจจากิจเจสุกิจมิจิอิติภาลัสสะสังกัปโปอิสามโนจะวัฏตุภิกษุผู้พาลพึงปรารถนาความยกย่องอันไม่มีอยู่ความแวดล้อมในภิกษุทั้งหลายความเป็นใหญ่ในอาวาสและการบูชาในตระกูลแห่งชนอื่นความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองจงสำคัญกรรมอันเขาทำเสร็จแล้วเพราะอาศัยเราผู้เดียวจงเป็นไปในอำนาจของเราเท่านั้นในกิจน้อยใหญ่กิจไรไรริษยาและมานะย่อมเจริญแก่เธอแก้อัฏฐะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอสันตังความว่าภิกษุผู้พาลพึงปรารถนาความสรรเสริญอันไม่มีอยู่คือภิกษุผู้พาลไม่มีศรัทธาเป็นผู้ทุศีลสดับน้อยไม่สงัดเกียจคร้านมีสติไม่ตั้งมั่นมีจิตไม่มั่นคงมีปัญญาทรามไม่ใช่ขีณาสพย่อมปรารถนาความยกย่องอันไม่มีอยู่นี้ว่าไฉนหนอชนพึงรู้จักเราว่าภิกษุนี้มีศรัทธามีศีลเป็นพหูสูตเป็นผู้สงัดปารภความเพียรมีสติตั้งมั่นมีจิตมั่นคงมีปัญญาเป็นพระขีณาสพโดยนัยยะที่ท่านกล่าวไว้ในปาปิจฉตานิเทศว่าภิกษุเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเลยย่อมปรารถนาว่าชนจงรู้จักเราว่าผู้มีศรัทธาเป็นต้นบทว่าปุเรขารังคือซึ่งบริวารอธิบายว่าภิกษุผู้พาลตั้งอยู่ในความประพฤติด้วยอำนาจความอยากอย่างนี้ว่าไฉนหนอภิกษุในวิหารทั้งสิ้นพึงแวดล้อมเราถามปัญหาอยู่ชื่อว่าย่อมปรารถนาความแวดล้อมในภิกษุทั้งหลายบทว่าอาวาเสสุได้แก่ในอาวาสอันเป็นของสงฆ์อธิบายว่าภิกษุผู้พาลจัดเสนาสนะประณีตในท่ามกลางวิหารเพื่อภิกษุทั้งหลายมีภิกษุที่เป็นเพื่อนเห็นและเพื่อนคบเป็นต้นของตัวด้วยบอกว่าพวกท่านจงอยู่ในเสนาสนะนี้ส่วนตนเกียรติกันเสนาสนะที่ดีจัดเสนาสนะอันซามและเสนาสนะอันอมนุษย์หวงแหนแล้วซึ่งตั้งอยู่สุดท้ายเพื่ออาคันตุกะภิกษุที่เหลือทั้งหลายด้วยบอกว่าพวกท่านจงอยู่ในเสนาสนะนี้ชื่อว่าย่อมปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาวาสบาทพระคาถาว่าปูชาปรกุเลสุจะความว่าภิกษุผู้พาลไม่ปรารถนาการบูชาด้วยปัจจัยสี่ในสกุลของมารดาและบิดาเลยและของพวกญาติก็ไม่ปรารถนาแต่ย่อมปรารถนาในสกุลของชนเหล่าอื่นเท่านั้นอย่างนี้ว่า ไฉนหนอชนเหล่านั้นพึงถวายแก่เราคนเดียวไม่พึงถวายแก่ภิกษุเหล่านั้นบาทพระคาถาว่ามะเมวะกตมันยันตุความว่าก็ความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลใดว่าพวกคฤหัสถ์และบรรพชิตแม้ทั้งสองจงสำคัญกิจอันตนทำแล้วคือที่สำเร็จแล้วเพราะอาศัยเราเท่านั้นด้วยความประสงค์อย่างนั้นว่านวกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาทำแล้วในวิหารด้วยสามารถการกระทำนวกรรมมีโรงอุโบสถเป็นต้นนวกรรมนั้นทั้งหมดอันพระเถระของพวกเราทำแล้วบาทพระคาถาว่ามะเมวะอติวสาอสุความว่าความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลนั้นว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตแม้ทั้งหมดจงเป็นไปในอำนาจของเราแต่ผู้เดียวคือพาหนะและเครื่องอุปกรณ์ทั้งหลายเป็นต้นว่าเกวียนโคพระขวานหรือโดยที่สุดกิจทั้งหลายเป็นต้นว่าอุ่นแม้เพียงข้าวยาคูแล้วดื่มอันคฤหัสถ์และบรรพชิตจะพึงได้ก็ตามเถิดแต่บรรดากิจน้อยและกิจใหญ่คือบรรดากรณียกิจทั้งน้อยทั้งใหญ่เห็นปานนี้คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายจงเป็นไปในอำนาจของเราเท่านั้นในกิจไรๆคือแม้ในกิจอย่างหนึ่งอธิบายว่าจงถามเราเท่านั้นแล้วจึงกระทำสองบทว่าอิติพาลัสสะความว่าความอยากนั้นและความดำริเห็นปานนี้ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลใดวิปัสสนามรรคและผลย่อมไม่เจริญทีเดียวแก่ภิกษุผู้พาลนั้นแต่ตัณหาซึ่งบังเกิดขึ้นในทวารหกและมานะเก้าอย่างย่อมเจริญแก่ภิกษุผู้พาลนั้นอย่างเดียวเหมือนน้ำเจริญแก่ทะเลในเวลาพระจันทร์ขึ้นฉะนั้นในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล พระสุธรรมเถระบรรลุพระอรหันต์แม้พระสุธรรมเถระฟังพระโอวาทนี้แล้วถวายบังคมพระศาสดาลุกขึ้นจากอาสนะกระทำประทักษิณแล้วไปกับภิกษุผู้เป็นอนุทูตนั้นกระทำคืนอาบัติในครองจักษุของอุบาสกยังอุบาสกให้อดโทษแล้วพระสุธรรมเถระนั้นอันอุบาสกให้อดโทษด้วยคำว่ากระผมอดโทษขอรับถ้าโทษของกระผมมีขอท่านอดโทษแก่กระผมตั้งอยู่ในพระโอวาทที่พระศาสดาประทานแล้วโดย สองถึงสาม วันเท่านั้นก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแล้วจิตตคฤหบดีไปเฝ้าพระศาสดาฝ่ายอุบาสกคิดว่าเรายังไม่ได้เฝ้าพระศาสดาเลยเมื่อบรรลุโสดาปัตติผลแล้วยังไม่ได้เฝ้าพระศาสดาเหมือนกันเมื่อดำรงอยู่ในอนาคามิผล เราควรเฝ้าพระศาสดาโดยแท้คฤหบดีนั้นให้เทียมเกวียนห้าร้อยเล่มเต็มด้วยวัตถุมีงาข้าวสารเนยใสน้ำอ้อยและผ้านุ่งห่มเป็นต้นแล้วให้บอกแก่หมู่ภิกษุว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายใดประสงค์จะเฝ้าพระศาสดาพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนั้นจงไปจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตเป็นต้นดังนี้แล้วก็ให้แจ้งแก่หมู่ภิกษุณีทั้งแก่พวกอุบาสกทั้งแก่พวกอุบาสิกาภิกษุประมาณห้าร้อยรูปภิกษุณีประมาณห้าร้อยรูปอุบาสกประมาณห้าร้อยอุบาสิกาประมาณห้าร้อยออกไปกับคฤหบดีนั้นเขาตระเตรียมแล้วโดยประการที่จะไม่มีความบกพร่องสักน้อยหนึ่งด้วยข้าวยาคูและพัดเป็นต้นในหนทางสามสิบโยชน์เพื่อชน สามพัน คนคือเพื่อภิกษุเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแลและเพื่อบริษัทของตนฝ่ายพวกเทวดาทราบความที่อุบาสกนั้นออกไปแล้วปลูกค่ายที่พักไว้ทุกทุกโยชน์บำรุงมหาชนนั้นด้วยอาหารวัตถุมีข้าวยาคูของควรเคี้ยวพัดและน้ำดื่มเป็นต้นอันเป็นทิพย์ความบกพร่องด้วยวัตถุอะไรอะไรมิได้มีแล้วแก่ใครใครมหาชนอันเทวดาทั้งหลายบำรุงอยู่อย่างนั้นเดินทางได้วันละโยชน์วันละโยชน์โดยเดือนหนึ่งก็ถึงกรุงสาวัตถีเกวียนทั้งห้าร้อยเล่มยังเต็มบริบูรณ์เช่นเดิมนั้นแหละคฤหบดีได้สละบรรณาการอันพวกเทวดานั้นแลและมนุษย์ทั้งหลายนำมาไปแล้วพระศาสดาทรงแสดงปาฏิหาริย์พระศาสดาตรัสกับพระอานนทเถระว่าอานนท์ในเวลาบ่ายวันนี้จิตตคฤหบดีอันอุบาสกห้าร้อยห้อมล้อมแล้วจักมาไหว้เราพระอานนท์กราบทูลว่าพระเจ้าข้าก็ในการที่จิตตคฤหบดีนั้นถวายบังคมพระองค์ปาฏิหาริย์ไรๆจักมีหรือพระศาสดาตรัสว่าจักมีอานนท์พระอานนท์ทูลถามว่าปาฏิหาริย์อะไรพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าในการที่จิตตคฤหบดีนั้นมาไหว้เราผลลูกเห็บแห่งดอกไม้ทิพย์มีสีห้าสีจักตกโดยถ่องแถวประมาณเพียงเข่าในประเทศประมาณแปดกรีดโดยวิธีนับอย่างของหลวงชาวเมืองฟังข่าวนั้นแล้วคิดว่าได้ยินว่าจิตตคฤหบดีผู้มีบุญมากอย่างนั้นจักมาถวายบังคมพระศาสดาวันนี้เขาว่าปาฏิหาริย์เห็นปานนี้จักมีแม้พวกเราจักได้เห็นผู้มีบุญมากนั้นดังนี้แล้วได้ถือเอาเครื่องบรรณาการไปยืนอยู่สองข้างทางในการที่จิตตคฤหบดีมาใกล้วิหารภิกษุห้าร้อยรูปมาถึงก่อนจิตตคฤหบดีกล่าวกับพวกอุบาสิกาว่าแม่ทั้งหลายพวกท่านจงมาข้างหลังแล้วส่วนตนอันอุบาสกห้าร้อยแวดล้อมแล้วได้ไปสู่สำนักของพระศาสดาก็ชนทั้งหลายผู้ยืนก็ดีนั่งก็ดี ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายมิได้มีข้างนี้หรือข้างโน้นย่อมยืนอยู่แน่นขนาดเทียวในสองข้างแห่งพุทธวิถีจิตตคฤหบดีก้าวลงสู่พุทธวิถีใหญ่แล้วที่อันพระอริยสาวกผู้บรรลุผลสามแลดูแลดูหวั่นไหวแล้วมหาชนแลดูแล้วด้วยคิดว่าเขาว่าคนนั่นคือจิตตคฤหบดีคฤหบดีนั้นเข้าเฝ้าพระศาสดาเข้าไปภายในพระพุทธรัศมีมีพันนะหกจับพระบาทพระศาสดาที่ข้อพระบาททั้งสองถวายบังคมแล้วในขณะนั้นเองผลดอกไม้มีประการดังกล่าวมาตกแล้วสาธุการพันหนึ่งเป็นไปแล้วจิตตคฤหบดีถวายทานคฤหบดีนั้นอยู่ในสำนักพระศาสดาสิ้นเดือนหนึ่งแลได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานทั้งสิ้นให้นั่งในวิหารนั่นแหละถวายทานใหญ่แล้วทำภิกษุแม้ผู้มากับตนไว้ภายในวิหารนั้นแหละบำรุงแล้วไม่ต้องหยิบอะไรอะไรในเกวียนของตนแม้สักวันหนึ่งได้ทำกิจทุกอย่างด้วยบรรณาการอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนำมาเท่านั้นจิตตคฤหบดีนั้นถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์มาด้วยตั้งใจว่าจักถวายทานแด่พระองค์ได้พักอยู่ในระหว่างทางเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งของข้าพระองค์ล่วงไปแล้วในที่นี้ข้าพระองค์ไม่ได้เพื่อจะถือเอาของอะไรอะไรที่ข้าพระองค์นำมาเลยได้ถวายทานสิ้นการเท่านี้ด้วยบรรณาการที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนำมาเท่านั้นแม้ถ้าข้าพระองค์นั้นจักอยู่ในที่นี้สิ้นปีหนึ่งก็จักไม่ได้เพื่อจะถวายไทยธรรมของข้าพระองค์แน่แท้ข้าพระองค์ปรารถนาจักถ่ายเกวียนแล้วไปขอพระองค์จงโปรดให้บอกที่สำหรับเก็บแก่ข้าพระองค์เถิดพระศาสดาตรัสกับพระอานนทเถระว่าอานนท์เธอจงให้จัดที่แห่งหนึ่งให้ว่างให้แก่อุบาสกพระเถระได้กระทำอย่างนั้นแล้วได้ยินว่าพระศาสดาทรงอนุญาตกับปิยภูมิแก่จิตตคฤหบดีแล้วจิตตคฤหบดีเดินทางกลับฝ่ายอุบาสกกับชนสามพันซึ่งมาพร้อมกับตนเดินทางกลับด้วยเกวียนเปล่าแล้วพวกเทวดาและมนุษย์ลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าท่านทำกรรมคือการเดินไปด้วยเกวียนเปล่าดังนี้แล้วก็บรรจุเกวียนให้เต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการคฤหบดีนั้นได้บำรุงมหาชนด้วยบรรณาการอันเขานำมาเพื่อตนไปแล้วพระอานนทเถระถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า พระเจ้าข้าจิตตคฤหบดีแม้เมื่อมาสู่สำนักของพระองค์มาแล้วโดยเดือนหนึ่งอยู่ในที่นี้เดือนหนึ่งเหมือนกันได้ถวายทานด้วยบรรณาการที่เทวดาและมนุษย์นำมาเท่านั้นสิ้นการเท่านี้ได้ยินว่าบัดนี้คฤหบดีนั้นทำเกวียนห้าร้อยเล่มให้เปล่าจักไปโดยเดือนหนึ่งเหมือนกันก็เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายลุกขึ้นแล้วกล่าวแก่คฤหบดีนั้นว่าพระผู้เป็นเจ้าท่านทำกรรมคือการเดินไปด้วยเกวียนเปล่าดังนี้แล้วก็บรรจุเกวียนให้เต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการได้ยินว่าคฤหบดีบำรุงมหาชนด้วยเครื่องบรรณาการอันเทวดาและมนุษย์นำมาเพื่อตนนั่นแหละจะกลับไปพระเจ้าข้าก็สักการะนี้เกิดขึ้นแก่คฤหบดีนั่นผู้มาสู่สำนักของพระองค์เท่านั้นหรือหรือแม้ไปในที่อื่นก็เกิดขึ้นเหมือนกันพระศาสดาตรัสว่าอานนท์จิตตคฤหบดีนั้นมาสู่สำนักของเราก็ดีไปณที่อื่นก็ดีสักการะย่อมเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะอุบาสกนี้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสมีศีลสมบูรณ์อุบาสกผู้เห็นปานนี้ย่อมคบหมายถึงไปประเทศใดๆลาภสักการะย่อมเกิดแก่เขาในประเทศนั้นๆทีเดียวดังนี้แล้วตรัสพระคาถาในปกิณณกวรรคนี้ว่าผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีลเพียบพร้อมด้วยยศและโภคะย่อมคบประเทศใดๆย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้วในประเทศนั้นๆทีเดียวก็เนื้อความแห่งพระคาถานั้นจักแจ่มแจ้งในปกิณณกวรรคนั้นแล บุรพกรรมของจิตตคฤหบดีเมื่อพระศาสดาตรัสอย่างนั้นแล้วพระอานนทเถระจึงทูลถามบุรพกรรมของจิตตคฤหบดีลำดับนั้นพระศาสดาเมื่อจะตรัสแก่พระอานนทเถระนั้นจึงตรัสว่าอานนท์จิตตคฤหบดีนี้มีอภินิหารอันทำไว้แทบบาทมูลของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์สิ้นแสนกันในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะเกิดในสกุลของพรานเนื้อถึงความเจริญแล้ววันหนึ่งเมื่อฝนตกอยู่ถือหอกไปสู่ป่าเพื่อต้องการจะล่าเนื้อตรวจดูหมู่เนื้ออยู่เห็นภิกษุรูปหนึ่งนั่งคลุมศีรษะที่เงื้อมเกิดเองแห่งหนึ่งจึงคิดว่าพระผู้เป็นเจ้ารูปเดียวจักนั่งทำสมณธรรมเราจักนำอาหารมาเพื่อพระผู้เป็นเจ้านั้นดังนี้แล้วรีบไปสู่เรือนให้คนปิ้งเนื้อที่ตนนำมาเมื่อวานที่เตาแห่งหนึ่งให้หุงข้าวที่เตาแห่งหนึ่งเห็นภิกษุเที่ยวบิณฑบาตพวกอื่นรับบาตรของภิกษุแม้เหล่านั้นนิมนต์ให้นั่งเหนืออาสนะที่จัดแจงไว้ตระเตรียมภิกษาแล้วสั่งคนอื่นว่าพวกท่านจงอังคาสพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายแล้วใส่พัดนั้นลงในตะกร้าถือเดินไป เลือกเก็บดอกไม้ต่างๆในระหว่างทางห่อด้วยใบไม้ไปสู่ที่พระเถระนั่งแล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงทำความสงเคราะห์แก่กระผมเถิดดังนี้แล้วรับบาตรให้เต็มด้วยพัดแล้ววางไว้ในมือของพระเถระกระทำการบูชาด้วยดอกไม้เหล่านั้นตั้งความปรารถนาว่าบิณฑบาตอันมีรสนี้พร้อมด้วยดอกไม้เครื่องบูชายังจิตของข้าพเจ้าให้ยินดีฉันใดขอบรรณาการพันหนึ่งจงมายังจิตของข้าพเจ้าให้ยินดีในที่ที่ข้าพเจ้าเกิดแล้วเกิดแล้วฉันนั้นและขอผลดอกไม้มีสีห้าสีจงตกเขาบำเพ็ญกุศลจนตลอดชีพแล้วเกิดในเทวโลกผลดอกไม้ทิพย์ตกแล้วโดยท่องแถวประมาณเพียงเข่าในที่ที่เขาเกิดแล้วแม้ในการนี้ผลดอกไม้ทิพย์ก็ตกในวันที่เขาเกิดแล้วและเมื่อเขามาในที่นี้การนำบรรณาการมาและการที่เกวียนเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการก็เป็นผลแห่งกรรมนั้นแลเรื่องพระสุธรรมเถระจบ